ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรสายสนับสนุน มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง ร่วมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ ทบทวนคู่มือปฏิบัติงาน ของหน่วยงานสนับสนุนภายใน ณ โรงแรมกรีนเลครีสอร์ท อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ สำหรับการจัดอบรมดังกล่าว มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้หน่วยงานสนับสนุน มีการปรับปรุงคู่มือ และขั้นตอนการปฏิบัติงาน ตามภารกิจหลักของหน่วยงานให้มีประสิทธิภาพ และเพื่อเป็นการสนับสนุน การดำเนินงาน ตามมาตรการ พัฒนาภาครัฐ ในด้านคุณธรรม ความโปร่งใส ของหน่วยงานภาครัฐ วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝ่ายกิจการนักศึกษา กองการศึกษา มทรล้านนาลำปาง จัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศนักศึกษาชั้นปีจบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักศึกษาได้อำลาสถาบัน และมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับแนวทางการประกอบอาชีพ ภายหลังสำเร็จการศึกษา โดยได้เชิญจัดหางานจังหวัดลำปาง มาให้ความรู้เกี่ยวกับการสมัครงานภายในประเทศ และไปทำงานต่างประเทศอย่างถูกวิธี และสถานประกอบการเอกชน มาให้ความรู้เกี่ยวกับการเตรียมตัวสมัครงาน ได้แก่ บริษัทจ็อบท็อปกัน บริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชน วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรสายสนับสนุน มทรล้านนาลำปาง ประชุมทำความเข้าใจ การเปิดเผยข้อมูลสาธารณะ และการจัดทำคู่มือปฏิบัติงานของหน่วยงานสนับสนุน ตามโครงการประเมินด้านคุณธรรม ความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากร มทรล้านนาลำปาง เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาบุคลากรทางการศึกษา จังหวัดลำปาง อพรสัมพันธ์ ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดลำปาง เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน โดยมีบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดลำปาง เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน สิบหก แห่ง วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มทรล้านนาลำปาง จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณลานหน้าป้ายมหาวิทยาลัย เพื่อร่วมกันรักษาความสะอาด และพัฒนามหาวิทยาลัย โดยมีคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาร่วมกิจกรรม วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะผู้บริหาร มทรล้านนาลำปาง ร่วมประชุมสภากาแฟ ครั้งที่ สาม ทับ สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ณ โครงการชลประทานลำปาง ตำบลบ่อแฮ้ว อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ซึ่งการจัดประชุมดังกล่าว เป็นการจัดประชุมนอกรูปแบบเดือนละครั้ง โดยหน่วยงานในจังหวัดลำปาง หมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพ มทรล้านนาลำปาง นำสองผลงานสิ่งประดิษฐ์ คูเคลพอต หม้อดินรักโลก และ Microwavable Herbal Compress Massage Ball หม้อดินรักโลก คว้ารางวัลเหรียญทองระดับนานาชาติ Gold Medal ในงาน สองพันยี่สิบสี่ International Innovation and Invention Competition ณ ไต้หวัน สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มทรล้านนา ส่งทีมวิศวกรโยธา ผู้เชี่ยวชาญ ตรวจสอบอาคารมทรล้านนาลำปาง จากเหตุเกิดแผ่นดินไหว เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา พบว่าไม่เสียหายตัวโครงสร้าง ตัวอาคารปลอดภัยดี โดยมทรล้านนาลำปาง ได้ดำเนินการรวบรวมข้อมูลความเสียหาย เพื่อรายงานมทรล้านนา และขออนุมัติงบประมาณ ในการปรับปรุงซ่อมแซมต่อไป